เสิร์ฟความอร่อยอีกแล้วจ้า วันนี้ชวนทำแกงปลาช่อนนาใส่ใบยอนะคะ เราไปดูวิธีทำกันค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ เทกะทิในหม้อของเราลงไปเลยค่ะ เราจะรอให้กะทิร้อนสักเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ ลงไปผัดแบบนี้เลยค่ะ ผัดให้กะทิกับพริกแกงเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ วันนี้เราใช้เป็นพริกแกงสำเร็จนะคะ เราไม่ได้ตำเองนั่นเองจ้า ผัดให้พริกแกงละลายเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยจ้า หลังจากนั้นเราจะรอให้พริกแกงของเราเดือดเดือดผุดๆ ขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะคะ แบบนี้เลย พริกแกงของเรากับกะทิของเราก็เริ่มเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราจะใส่ปลาช่อนของเราลงไปเลยค่ะ ใส่ไปทีละชิ้นนะคะ ใส่ไปแล้วจังหวะนี้เราไม่ต้องคนนะคะทุกคน เดี๋ยวปลาช่อนของเราเขาอาจจะคาวได้นะคะ หลังจากเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราเติมน้ำซุปไปเล็กน้อยค่ะ เติมไปเลยจ้า หลังจากนั้นปิดฝาไว้เลยค่ะ ผ่านมาสักพักนะคะ เรามาดูค่ะ ปลาช่อนของเราจะเป็นแบบไหน พร้อมคนแล้วนะคะ เขาจะสุกสัก 50% ไปแล้วค่ะ เราจะคนกลับไปกลับมานะคะ เพื่อให้ปลาช่อนของเราสุกนั่นเองค่ะ เราไปตลาดไปเจอใบยอนะคะ เราก็เลยซื้อใบยอมาไว้ในตู้เย็น คิดไม่ออกก็เลยมาทำเมนูนี้ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มมาปรุงกันค่ะ ใส่ผงนัวนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ตามด้วยเกลือป่นเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยเข้มข้นนะคะ ใส่ผงปรุงรสไปเล็กน้อย จะได้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ ร้อนแล้วค่ะน้ำแกงของเรา ปลาช่อนของเราก็น่าจะเริ่มสุกดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ใบยอของเรานะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นใบเล็กๆ นะคะ แบบนี้ลงไปเลยจ้า ตอนแรกเรานึกว่าจะทำแค่ห่อหมกได้อย่างเดียวนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะเอามาแกงแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ว้าว พร้อมเดือดแล้วเดือดแล้ว ดูสิใบยอของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ปลาช่อนเราก็สุกเต็มที่แล้วค่ะ เราจะคนไปคนมานะคะ เพื่อให้ใบยอของเรายุบยุบตัวลงไปในน้ำนะคะ เพื่อให้ใบยอเราสุกนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาทำการชิมค่ะ ว้าว รสชาติโอเคแล้วค่ะ โอเคแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แกงปลาช่อนนาใส่ใบยอของเรา ยั่วๆ ไปเลยค่ะ มีใบยอเยอะที่บ้านลองไปทำทานนะคะ